สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นกจะมาทำนายนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วง วันที่นับตั้งแต่ที่เราเข้ามารับชมจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คือชาวธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดราศี กรกฎนะคะ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะจ๊ะ ก็เป็น 3 ราศีนี้เลยนะคะ รวมอยู่ใน ชาวธาตุน้ำนะ เป็นการเปิดแบบโดยรวม เป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ เรื่องราวนี้นะคะ ฟังดูเพื่อเป็น แนวทางนะคะ นกเปิดภาพแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครเกิดธาตุอะไรราศีอะไรก็ไปดูนะคะ นกจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ข้อมูลนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เอาละมาเริ่มกันเลยจ้า ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอดู นะที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีชาวสองนะจ๊ะ ชาวธาตุน้ำคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยที่ผ่านมานะ Seven of Cups Justice นกว่าที่ผ่านมานะ ชาวธาตุน้ำคุณน่าจะ ไปรู้สึกจริงจังกับใครสักคนหนึ่งกับความสัมพันธ์นะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วแน่ๆนะคะ ที่เห็น คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลหรือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือคุณตกอยู่ในสภาวะของ อยู่ในสถานการณ์ของการเป็นช้อยหรือตัวเลือกก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมานะ คุณอาจจะอยากได้ความชัดเจนหรือว่าคุณค่อนข้างที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะชัดเจนนะ แต่เหมือนกับเขาอาจจะยังไม่เลือกก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ ขอดูนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับความชัดเจนหรือความยุติธรรมในความ สัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมานะ <coughs> ขอดูนะคะ จะเปิดทั้งพลังงานของตัวคุณและตัวเขานะคะ โอ้ ชัวร์ครับนะ อันนี้คือตัวคุณนะ ชาวธาตุน้ำคุณรักเขามากๆเลยอะ คุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณค่อนข้างจริงจังอะค่ะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เขาเปรียบเสมือนคนที่ใช่ คนในฝันเลยค่ะ คนที่คุณวาดฝันเอาไว้อะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมหรือชาวราศีพฤษภนะ ที่นกเห็นนะคะ เขาเป็นคนสำคัญกับคุณมากๆเลยนะเป็น The Empress สำหรับคุณอะสองถ้วยคุณรักเขาค่ะคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละใช่เลย ต้องคนคนนี้นะ ขึ้นไพ่ความฝันอีกนะคะอาจจะเป็นนางในฝันหรือชายในฝันก็ได้นะ เนี่ย คุณจริงจังกับเขามากๆนะคะคุณไม่ได้เล่นๆนะ คุณอยากที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะใจร้อนด้วยซ้ำนะคะแต่แบบคือในใจคุณอะอาจจะแบบว่า <coughs> ใจคุณนี่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเร็วๆเลยแต่คุณก็แบบว่าโอเคใจเย็นๆใจเย็นอาจจะบอกตัวคุณเองก็ได้นะคะ The Hierophant นะ หรือคุณอาจจะไปนะคะ อาจจะไปเจอกับคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะเขามีคนรักของเขาอยู่แล้วก็ได้แต่คุณแบบ อาจจะรู้สึกว่า ถูกใจกับถูกต้องเอายังไงดีอย่างเงี้ยมีในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะในบางท่านบางคนนะ <coughs> คุณรู้สึกว่า มันใช่อ่ะแต่ความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะต้องชั่งใจคุณอาจจะต้องคิดนะคะว่า มันมีเรื่องของศีลธรรมเข้ามานะคะทำให้คุณต้องคิดนะ ขอดูนะคะ เขาล่ะคะ โอ้เขาเป็น The Hangman นะ คนคนนี้รู้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว1ดาบ10ดาบ เด็กถือเหรียญ ตัวเขาเองในช่วงนี้หรือว่าพฤติกรรมของเขานะที่ทำกับคุณเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปนะ อาจจะคุยกับคุณน้อยมากนะ เขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะคะเขาก็มีความสุข ที่เขาได้คุยกับคุณได้อยู่กับคุณเขารู้สึกดีค่ะ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจใดๆทั้งนั้นนะ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเลือกหรือว่าชัดเจนนะคะ10ดาบคืออะไรคะ เขารู้ค่ะว่าถ้าเกิดเขาพูดความจริงนะคะคุณอาจจะต้องเจ็บปวดหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งต้องเจ็บปวดนะ เขาก็เงียบไปนะคะคนคนนี้ยังไม่รู้จะเอายังไงแต่ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ทุกเรื่องนะคะเขาก็ยังอยากจะให้ คุณนะคะชาวธาตุน้ำอยู่ในชีวิตเขาอยู่เหมือนกันนะ เขายังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านบางคนก็เจอกับสถานการณ์ที่แบบว่าความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ช่วงนี้ก็คือต่างคนต่างนิ่งไม่คุยกันนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึก ดีๆให้กันอยู่นะ ถ้าเป็นในกรณีที่ความจริงถูกเปิดเผย เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย นุกมองว่าตัวเขาเองอะยังอยากคุยกับคุณ ยังอยากปรับความเข้าใจ ยังอยากที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ โอเค มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะ ชาวธาตุน้ำ พลังงานสลับกันได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้ เขาเครียดนะคะเนี่ย โอ้ เขาเครียดนะ เขาเครียดมาก เขาอยากจะบอกอย่างนี้ 7ดาบ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ายังไม่ถูกเปิดเผยหรือไม่ชัดเจน เขายังอยากให้คุณให้โอกาสเขานะ โอ้ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกว่าเขาก็รักคุณอะไรอย่างนี้นะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ สิบไม้ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะสู้ต่อ พยายามต่อนะ มันอาจจะยากอ่ะ มันอาจจะยาก เขาก็อยากจะไปต่อนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังมีความรู้สึกที่แบบว่า อยากไปต่อ อยากให้ความสัมพันธ์นี้วนกลับมา ต่อให้มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ รักซ้อนก็ตามนะคะเนี่ย 3ดาบนะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะมีอุปสรรคอะแต่เขาก็ ยังอยากจะไปต่อ เขาอาจจะรอเวลาอยู่ตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณ ถ้าเกิดเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ เขาอยากที่จะง้อคุณนะ ตอนนี้ อยากจะติดต่อสื่อสารคุณมา อยากจะพูด อยากจะคุยนะคะ อยากจะง้อคุณนะ แล้วก็ ในตอนนี้เขาก็อาจจะรู้สึกผิดอยู่เหมือนกัน นะคะ เสียใจผิดหวังนะคะ สิ่ง เขารู้สึกกับคุณแบบนี้นะ เขารู้ว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณค่ะ นะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ก็คือ คุณอาจจะไปรู้ความจริงว่า อ๋อ เขาคุยหลายคนนะคะ เราก็เป็น หนึ่งในช้อยหรือตัวเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเหตุการณ์ที่เขาอาจจะทำร้ายเรา นะ ก็คือมันก็สลับกันได้นะ ถ้าเกิด ชาวธาตุน้ำนะคะ ไปทำร้ายจิตใจเขา นะ ตอนนี้คนคนนี้เขาก็เหมือนกับ เขาก็ถ้าคุณไปง้อเขาอะเขาก็อาจจะรอให้คุณไปง้อเขาอยู่ก็ได้นะ คือถ้าคุณรู้สึกผิดจริงๆอะนะเขาอาจจะให้โอกาสคุณนะเขาอาจจะรอคุณให้คุณติดต่อไปนะคะ เพื่อไปคุยกับเขา นะทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรคะ แนวโน้มก่อนแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ บางท่านคุยกับ ชาวธาตุน้ำด้วยกันนะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มีนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่มีการแบบที่จะยอมเสียความสัมพันธ์นี้ไป นะ จะมีใครสักคนหนึ่งที่ยังแบบว่า จะยังมาง้อหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีนะคะเพื่อที่จะ ไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะมันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะและอีกคนหนึ่งก็เหมือนพร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ มันมีการให้โอกาสกัน นะ อาจจะมีการแบบมาทำอะไรดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีนะคะเพื่อเป็นการไถ่โทษขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวธาตุน้ำคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรอยากบอกอะไรคะ สามเหรียญค่ะ โอเค ไพ่บอกว่า เขายังสับสนนะคะ ถ้าเขาติดต่อมาเขาก็เหมือนกับยังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคนคนนี้เขายัง รู้สึกผูกพันกับคุณคิดถึงคุณรักคุณมากๆนะคะต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นการคบซ้อนหรือเป็นความรู้สึกที่เขาสับสนหรือยังตัดสินใจไม่ได้ใดๆก็ตามไพ่บอก มันก็มีความรักความผูกพันอยู่ตรงนั้นอยู่เหมือนกัน นะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณกลับไปนะคะในความสัมพันธ์ก็จะยังเป็นในลักษณะของ เขาไม่เลือกนะคะว่าจะเอายังไงนะมันก็จะเป็นแบบสองดาบแบบเนี้ย เขาอาจจะยังให้คำตอบคุณไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำทีนี้เรามาดูคนโสดกันต่อนะคะ ดูคนโสดนิดนึง คนโสดนะ ขอดูคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ โอ้ 7ถ้วยเหมือนกัน อ่ะ ชาวธาตุน้ำ 7ถ้วย 2ไม้ คนโสดนกดูนะ ชาวธาตุน้ำอ่ะ โฟกัสเรื่องของอนาคตมากๆนะ 2ไม้ขึ้นมา มองเรื่องความมั่นคงหรือการเรียนต่อศึกษาต่อหรือสิ่งที่คุณแบบสนใจอยู่ คุณอาจจะมีตัวเลือกนะคะ มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะนะ มีตัวเลือกมีช้อยเยอะนะ แต่คุณเหมือนคิดถึงเรื่องของการเงินความมั่นคงมากกว่านะคะ ในช่วงนี้ จะมีใครที่เข้ามาทำให้คุณถูกใจไหมคะ แปดดาบเหมือนกับตัวคุณเองก็นั่นแหละอย่างที่นกบอกนะแปดดาบคือคุณก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือคุณยัง รู้สึกเข็ดหรือรู้สึกยึดติดหรือยัง จำอยู่กับความเจ็บปวดนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็ได้นะตัวคุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองหรือว่ามีกำแพงอยู่เหมือนกันแล้ว คุณน่าจะ โฟกัสอยู่กับความแบบว่า คือการประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานมากกว่าเป้าหมายถ้าเรียนก็คือการ เรียนนะ เหมือนจะยังไม่มีใครนะคะคุณก็ยังไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคนโสดนะแต่คุณมีเสน่ห์นะมีคนเข้าหาเยอะทั้ง6ไม้แล้วก็7ถ้วยเนี่ย นะแต่คุณก็แบบเฉยๆอ่ะก็ยังไม่ได้มีใครที่คุณรู้สึกว่า น่าสนใจหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะอาจจะอยู่ในช่วงของการคุยไปก่อนดูกันไปก่อนอะไรในลักษณะนี้นะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำนะคะวันนี้นกขอทำนายนะคะให้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมานะขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ